สวัสดีตอนเช้าครับผม ผมมาบ้านหมู่สิมาเบิ่งเครื่องซักผ้าให้หมู่ อ่าก็คือหมู่ผมนี่แหละไอ้ไอ้เพื่อนนี่มันจะไปรับลูกอยู่บ้านโนนศิลา
เดี๋ยวเวลามัน
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้เพิ่น
ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือไอ้ไขกงไขควงที่ต้องการไหม
เอามาแล้ว
ถึงเวลาไปตรงอ่ะ
ไปใส่เดี๋ยวฉันจัดการให้
ถ้าเป็นนั่น
มาเอาเครื่องมือก่อนครับ
ต้องวิ่งไปซื้อแม่นบ่
อ่ะได้เครื่องมือมาแล้วครับ เราเดินทางไปที่ ก่อนอื่นก่อนอื่นเราก็จะ ขยับตัวนี้ออกมาเปิดฝากลครับ มา ถอดน็อตครับ ถอดน็อตตรงนี้ออก น็อตเย็บพวก ฝาหลังนี่ครับ ถอดออกให้หมดเลย กดออกเลยครับ กดออกเลยครับ ก็จะเจอพวกอุปกรณ์ มอเตอร์ มอเตอร์ต่างๆมีเจ้าซี่ ต่อไปเอามาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กครับ เพื่อจะเครื่องซักผ้าเสียบปลั๊ก เสียบไปครับปรับจุดเพื่อจะลองมาลองดูสิ อันแห่งตรงนี้ อันแห่งเงียบครับ อาการคือเงียบ ผมว่ามันอาการแปลกๆนะครับ เพื่อนๆเห็นบ่ไฟนี่ก็เข้า เห็นบ่ มันดับ ติด เออ เวลาเครื่องทำงานมันดับมันติด มา เอามาตรวจจับไฟก่อนอันดับแรกเอามาตั้งเกณฑ์ไปที่ สองร้อยห้าสิบครับ ประวัตินะครับนี่อันนี้ อันนี้จังหวะที่ไฟดับไฟติดเบิ่งเอ่ออาการ คือคือผมเปิดเครื่องไว้มันจะดังแตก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 อยู่นะ เบิ่งอันนี้ ดับเอ่อเห็นไหมครับ ไฟกับบ่เต็มสองร้อยยี่สิบครับน่าจะเป็นที่ปลั๊กครับ เบิ่งนะครับ ผมจะขยับปลั๊ก ผมผมจะขยับตรงนี้ แล้วเบิ่งทางผม เห็นไหมครับนะไฟ ไฟบ่ดับแล้วเครื่องทำงานแสดงปลั๊กตัวนี้ล้มเอาใหญ่มาปลั๊กตัวนี้ นี่เครื่องทำงานได้ยินเสียงบ่ อ่ามาที่นี่ ที่นี่ผมปิดเครื่องซักแล้วจะมาตรวจสอบตรงที่ปั่นแห้งบ่ได้ นี่ ตอนนี้ดังอื้ออื้อ เจ้าทางปั่นแห้งนี่ดังอื้ออื้ออื้อซื่อๆโอ้มันมีแนวไป ขัดมันไว้ครับมันมีแนวไปขัดใบไว้นี่ครับ มีแนวขัดไว้ อันเด้รุดแล้วดังปุ๊ดเลย มีอย่างอยู่ในนี่บู มีแนวไปขัดไว้ครับ มันดังปุ๊ดแล้ว เอามาลองเปิดใหม่ครับ มันเด้รายการได้แล้วเห็นไหมครับหมุนติ้วแล้ว อืมแสดงว่ามีแนวไปขัด ใต้การข้อถังปั่นครับ พออยู่ใต้การข้อนี่ เอ่ออยู่ใต้เจ้านี่เนี่ยมันมันจะมีเอ่อแกนแกนหมุนของมันอยู่ เดี๋ยวจะรื้อเบิ้งรื้อฝาตัวนี้เบิ้งครับรื้อฝาตัวนี้ การรื้อก็คือ มีน็อตอยู่นี่ครับนี่ ในหลุมนี่ แล้วก็แงะได้เลย หมุนน็อตออกครับ ไขควงตัวใหญ่มองไขควงตัวน้อยมันหมุนบ่ เห็นไหมครับเห็นบ่มาแล้ว ปัญหาบางครั้งอาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆครับเราต้องสังเกตให้ดีนะครับเด้อผู้ใดมีเครื่องซักผ้าใช้ในชีวิตประจำวันก็คอยสังเกตให้ดีๆว่าปัญหาจะมีเราลองแก้ไขเบิ่งนะครับเราก็แก้ไขบ่ได้เราก็เอิ้นช่างก็ได้ครับ วันนี้ผมดึงขึ้นมาเลยครับ นี่เราดึงขึ้นมาเลย นี่มันก็จะหลุดออกมาเลยครับ วันนี้เราก็จะล้วงลงไปใต้ล่างนี่ครับล้วงมือลงไปแน่ครับว่าจะมีอย่างบ่อ่าเดี๋ยวผมล้วงเบิ่งก่อนเด้อ สรุปแล้วมีแนวติดอยู่ในหันครับ มีแนวติดเอ่ออยู่ตรงแกน ตรงแกนกลางตรงนี้ครับ ผมก็เลยทำการดึงออกแล้ว นี่เรามาประกอบขึ้นครับ การประกอบก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเลยครับ นี่มันจะมีล็อกของมัน ดันเข้าไปแล้ว ก็ได้ยอ มันจะมีนี่ครับมีไล่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เขาก็ดันลงไปเลย เด้ เห็นปะ เคาะลงไปเลยครับ อ่ะ อันนี้คืออยู่ปกติแล้ว นี่ก็ปิดฝาครับเดี๋ยวจะมาปิดฝาทางนี้ครับ ฝาตัวนี้มันใส่แล้ว จะปิดฝาแล้วครับ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมทดสอบมาทดสอบกัน อ่าได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงแล้ว เสียงแห้งเลยเหรอ ใช้ได้แล้ว เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวจะปิดไฟให้เพิ่นก่อนถอดปลั๊กเลย แล้ว เป็นการเรียบร้อยแล้วครับผมการมาเช็คดูเครื่องซักผ้าให้เพื่อนผม ผมก็จะ ทำไมก็เมื่อกลับแล้ว บางครั้งบางครั้งก็เล็กๆน้อยๆเช่นผมบางภูเขาก็พากันเช็คเบิ่งก่อนนะครับเด้อผู้ใดมีเครื่องซักผ้าครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ